วันนี้ฉันจะมาป้ายยาโปรแกรมเขียนนิยายที่ไม่ใช่ Word ซึ่งนั่นก็คือเจ้า LibreOffice เป็นโปรแกรมที่ฉันใช้มาตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้ว ตั้งแต่เริ่มกลับมาเขียนนิยายใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันนี้เลยทำไมฉันถึงใช้ตอนนั้นสาเหตุ น่าจะเป็นเพราะว่า Word ฉันอะไรสักอย่างหนึ่งมีปัญหา ฉันก็เลยหาวิธีแก้ไขปัญหาโดยการไปหาโปรแกรมใหม่มาเสริม อ่าฉันก็เคยใช้ Google Doc แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมันก็ไม่ตอบโจทย์ฉันเพราะว่ามันมันได้แค่พิมพ์มันไม่สามารถจัดหน้าหรือใดๆได้ แล้วก็ Word ของฉันตอนนั้นนะก็มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ฉันก็เลยไปโหลดเจ้า LibreOffice มาใช้ตั้งแต่นั้นมา ฉันไม่เคยกลับไปใช้ Word อีกเลย ซึ่งฉันใช้มันทั้งเขียนจัดหน้า พี ดี เอฟ ทำ อี พับ ใช่โปรแกรมนี้ค่ะคุณ มันเหมือนกับ Word ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีคำว่า Save as ที่เป็นเฉพาะ อี พับ โดยเฉพาะ คือคุณไม่ต้องเอาไปแปลงในเว็บอื่นเลย แค่โหลดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปใช้งานมัน แล้วเวลาเซฟก็สามารถเลือกเซฟได้ว่าจะเอาเป็น พี ดี เอฟ หรือจะเอาเป็น อี พับ ซึ่งจะเราจะต้องไปลงในเว็บหรืออะไรใช่ไหม เออ มันสะดวกมากมายเลย หน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวฉันจะพาไปดูนะเธอ นี่เลยจ้ะก็มาเจอกับน้องป๋อเอ้ยไม่ใช่ ก็ไปที่โปรแกรมเลยนะ นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แกคือ คือเหมือน Word เลยอ่ะแก ถ้าใครยังไม่มีหรือแกอยากจะลองโหลดมาใช้แกก็ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า LibreOffice นะแกมันให้โหลดฟรีนะอ่ะแกก็เข้าไปแล้วแกก็โหลดมา มีติดไว้ไม่เสียหาย ใครถนัดก็โหลด ใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องโหลด นี่เลยจ้ะนี่เป็นนิยายของฉันที่เปิดจาก LibreOffice นะ ฉันก็ใช้ในการจัดเรียงอย่างเงี้ย แกคือแบบมันก็สะดวกอะ่ะ มันเหมือน Word มากเลยนะ การใช้งานก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ก็มีใส่รูป มี header footer ใส่ background ด้านหลัง แทรกรูป แต่ว่าทีเด็ดอะฉันชอบตรงนี้มากกว่าก็คือ การจัดตำแหน่งของข้อความ การจัดหน้าอีบุ๊กให้สวยงามก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะทำให้นักอ่านตัดสินใจซื้อนะรู้เปล่า ถ้าแกจัดตำแหน่งหน้าสวยอะตัวหนังสือขอบหน้าขอบหลังชิดกันเท่ากันอะมันก็จะเพิ่มทำให้นิยายอะมีความน่าอ่านน่าซื้อมากขึ้น เสมือนดั่งว่านักเขียนเนี่ยได้ใช้ความรู้แล้วก็ความสามารถแล้วก็ความใส่ใจทุกอย่างใส่ลงไปในหนังสือเล่มนั้น และการจัดตำแหน่งที่ฉันว่าคืออะไร เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าการจัดตำแหน่งข้อความคืออะไร ก็คือทำให้ตัวอักษรข้างหน้าและข้างหลังเท่ากัน เดี๋ยวฉันจะซูมให้ดู แกเห็นด้านหลังที่มันไม่เท่ากันปะ คือข้อความมันขยับลึกบ้าง ยาวบ้าง แต่ถ้าเราปรับปุ๊บมันจะตรึงเท่ากันแกเห็นปะ บางคนอาจจะไม่รู้จุดนี้นะ แต่แกโชคดีแล้วล่ะที่มาเจอคลิปนี้ ฮิฮิแล้วก็โปรแกรมเนี้ยมันก็ใช้งานง่ายด้วยแก เออ บางคนอาจจะบอกว่า Word ดีกว่าหรืออะไรดีกว่า ฉันไม่ขอเถียงแล้วกันเนาะ แต่ว่าฉันน่ะชอบเจ้าตัวนี้แล้วฉันก็ใช้มาอย่างตัวเดียว แกเห็นปะคือขอบมันเท่ากันเป๊ะหมด การจัดหน้าให้สวยงามอ่ะ มันก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับนักเขียนได้มากเลยนะเธอ แล้วก็มาถึงข้อสำคัญที่ทำให้ฉันหลงรักมันนะจ๊ะ ก็คือฉันสามารถ Export เป็น อี พับ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปแปลงไฟล์จากเว็บไหน แล้วก็ Export เป็น พี ดี เอฟ ได้ทันทีเลย เนี่ยแค่นี้เองคลิกคลิกคลิก export มันก็จะไป export ทั้งหมดเลย ซึ่งการลงนิยายใน เมป อ่ะ มันจะมีให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราจะลงเป็นเอ่อ document หรือว่าจะเป็น อี พับ แต่ถ้าเราเป็นของทำของเราเองไปตั้งแต่ต้นน่ะ มันก็จะสะดวกกว่าใช่ปะ สรุปก็คือโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมในใจฉันเลยนะ มัน export เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ อี พับ ก็ได้ ใครที่เบื่อ Word แล้วก็ลองไปโหลดกันมาดูนะจ๊ะ